คัดเน้นๆ โค้งสุดท้ายให้ปังงวดนี้ 1 กันยายน 65
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีคืนหมาหอนค่ะทุกคน มาเวลาหมาหอนจริงๆนะคะหมาไม่หอนเราไม่มาวะซ่านนะคะมาช้าแต่มานะ บางคนบอกได้ยินเสียงเจ้ามีแห้งยาววะซ่านนะคะมาค่ะ ใครจะเป็นเศรษฐีนะคะ พรุ่งนี้แล้วทราบผลเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะ เราจะทราบพร้อมกันทุกพื้นที่เลยนะออกมาเลยดักหน้าดักหลังไว้หมดแล้วครอบคลุมทุกพื้นที่โอ้ยตายแล้วนะคะขอให้มาตัวที่เราซื้อเลยนะสำหรับคลิปนี้เป็นการเน้นย้ำตัวเลขจากที่ได้นำมาฝากทั้งหมดเลย แต่ว่าคัดมาให้เน้นๆแล้วก็จะมีข้อมูลใหม่3ชุดตัวเลขด้วยกันในช่วงต้นคลิปนั่นเองนะมาเริ่มกันจากชุดตัวเลขของ @x นะคะทุกคนสำหรับใบนี้เป็นข้อมูลใหม่แอดมินนำมาฝากสำหรับงวด1กันยายนนะคะงวดที่แล้ว 16 สิงหาคม 3 ตัวให้ 538 มา 2 ตัวให้ 38 ก็ถือว่าเข้า 3 ตัวและ 2 ตัวเลยนะคะมาลุ้นกันต่อสำหรับงวดใหม่ 1 กันยายน @x ให้มานะคะ 2 ตัวมี 92 93 52 31 32 และ 37 นั่นเอง ส่วนเลข 3 ตัวจะมี 931 932 952 731 732 และ 532 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ว่าเลขของอาจารย์ X เนี่ยจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ และมาต่อกันด้วยกับเลขของอาจารย์สมยศให้มาสำหรับงวดนี้ 1 กันยายน 3 ตัวนะคะ มี 741 649 และ 186 นั่นเองนะส่วนเลขเน้นลงล่างก็คือ 93 16 และ 96 นั่นเองนะสำหรับเลข 2 ตัวลงล่างอาจารย์สมยศให้เน้นหางเดียวแขนๆนั่นก็คือเลข 93 นั่นเอง ส่วนเลข 3 ตัวบนฟ้า อาจารย์สมยศให้เน้นไปที่เลข 741 นั่นเอง รอง 649 694 และ 186 นั่นเองสำหรับเลขของอาจารย์สมยศงวดนี้ ซึ่งก็ถือว่ามีเลข 16 กับเลข 93 นี้ตรงกันเลยกับเลขฝันนะทุกคนเลขฝันก็มี 16 กับ 39 รวมไปถึงเลขทูปก็มี 96 ด้วยตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์สมยศนะคะและทีนี้มีคนขอเลขของเจ๊พรกันเข้ามานะคะทุกคนแอดมินเห็นมีคนถามหาเลขเจ๊พรกันหลายคนอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินเจอมาแบบนี้ก็เลยนำมาฝากแบบนี้นะคะสำหรับงวดนี้ 1 กันยายนส่วนงวดที่แล้วแอดมินไม่เห็นเลขของเจ๊พรนะคะสำหรับงวดนี้ 1 กันยายนเจอมาตามนี้เลยนะคะ2ตัวมี 47 34 18 95 และ 39 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 47 34 18 95 และเลข 3993 นั่นเองมาลุ้นกันนะคะว่าเลขของเจ๊พรงวด 1 กันยายนนี้จะมาไหมแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ซึ่งทั้งหมด 3 ชุดข้อมูลตัวเลขนี้เป็นข้อมูลใหม่นั่นเอง จากนี้ต่อไปนะคะจะเป็นการเน้นย้ำตัวเลขจากที่ได้นำมาฝากทั้งหมดเลยนะคะ มาเริ่มกันจากเลขของอาจารย์แปะพารวยสำหรับงวดที่ผ่านมาให้ 83 มาก็เข้าบนฟ้า 83 ตรงๆเลยนะคะ และสำหรับงวดใหม่ 1 กันยายน เลขของอาจารย์แปะให้มา 3 ตัวหางเดียวแขนๆนั่นก็คือเลข 934 2 ตัวก็คือ 93 94 และเลข 34 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 934 2 ตัว 93 94 และ 34 นั่นเองมาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์แปะพารวยจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมและมาต่อกันด้วยกับเลขของอาจารย์ไม้เอกงวดที่ผ่านมา 16 สิงหาคมให้ 3 ตัว 583 มา 2 ตัวให้ 83 สุดปังสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของอาจารย์ไม้เอกเข้า 3 ตัวตรงๆ แล้วก็ 2 ตัวบนฟ้าเลยนะและสำหรับงวดใหม่ 1 กันยายนเลขของอาจารย์ไม้เอกให้มานะคะ3ตัวหางเดียวนั่นก็คือเลข 852 2 ตัว 15 85 และเลข 52 นั่นเอง ซึ่งแอดมินนำมาเน้นย้ำให้อีกทีหนึ่งสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะมาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์ไม้เอกเนี่ยจะเข้าบ่อยเดินดีไหมซึ่งสถิติของเขาเนี่ยไม่ค่อยหลุดนะคะทุกคนถือว่าเข้าบ่อยเดินดีจริงๆเลขของอาจารย์ไม้เอกนะคะและมาดูกันที่ใบนี้เป็นเลขจากแอดสังคนที่ตั๋วให้มาก็เข้า3ตัวมาแล้ว3งวดติดเช่นเดียวกันงวดที่แล้วก็ให้583มาและสำหรับงวดใหม่1กันยายนเลขของแอดสังคนที่ตั๋วสำหรับใบนี้เป็นชุดเน้นชุดตัดเขาให้มา2หางเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข894 849นะอีกครั้งนะคะ894 849ชุดรองก็คือ864 846นั่นเองสำหรับเลขของแอดสังคนที่ตั๋วงวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้า3ตัวอีกเป็น4งวดติดไหมนะคะทีนี้มาต่อกันด้วยเลขของแอดแมงปอสำหรับงวดที่ผ่านมา 16 สิงหาคมแอดแมงปอก็ให้ 583 มาเช่นเดียวกันนะคะส่วนเลข 2 ตัวนั้นแอดแมงปอก็ให้ 83 มาเช่นเดียวกันสำหรับตัวเน้นเข้า 583 และ 83 ตรงๆเลยนะและสำหรับงวดใหม่ 1 กันยายน 3 ตัวเขาให้เน้นไปที่เลข 574 573 471 และ 594 นะคะฝั่งขวา 2 ตัวให้เน้นไปที่เลข 74 73 71 94 และเลข 14 นั่นเองก็มาลุ้นกันถือว่า 94 ตรงกันเลยกับเลขของแอดซังคนขี้ตัวก็มาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดแมงปอเนี่ยจะเข้า 3 ตัวตรงๆอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะและสำหรับใบนี้นะคะเป็นเลขจากสมุดตัวพิมพ์นะคะบางคนก็บอกว่าเป็นเลขของแอดวันชัยนะคะทุกคนอ่านเป็นแอดวันชัยแล้วกันนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาให้ 42 กับ 38 มาเข้าทั้งบนฟ้าและลงล่างเลยนะคะและสำหรับงวดใหม่ 1 กันยายนตรงๆ 41 56 29 52 40 และเลข 59 นั่นเองมาลุ้นกันว่าจะเข้าบ่อยเดินดีไหมสำหรับเลขของชุดนี้ ถือว่าเข้าบ่อยเดินดีเช่นเดียวกันมาลุ้นไปพร้อมกันสำหรับวันนี้ 1 กันยายนนะคะว่าเลขจากแอดวันชัยเนี่ยจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะรวมไปถึงเลขของเงินเทวดาสำหรับงวดที่ผ่านมาให้ 83 ก็เข้าบนฟ้า 83 ตรงๆเลยสำหรับเลขของเงินเทวดาเข้าบ่อยเดินดีเช่นเดียวกันสำหรับใบนี้นะคะและสำหรับงวดใหม่ 1 กันยายนให้มาเด่น 6 9 2 2 ตัว 92 62 และเลข 96 นั่นเองสำหรับ 2 ตัวเน้นๆบนฟ้าส่วน 2 ตัวเน้นๆลงล่างก็คือ 36 06 และเลข 16 นั่นเองนะส่วนชุดเต็มก็คือตามนี้เลยนะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันว่าเลขของเงินเทวดาเนี่ยจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะจากนั้นมาต่อกันด้วยเลขของแอดมิสเตอร์บอลสำหรับงวดที่ผ่านมาให้ 83 3 ตัวเกือบเข้า 3 ตัวตรงๆเลยเลขของแอดมิสเตอร์บอลก็เข้าบ่อยเดินดีเช่นเดียวกันนะคะและสำหรับงวด 1 กันยายน 3 ตัวเขาให้เน้นไปที่เลข 937 ส่วน 2 ตัวให้เน้นไปที่เลข 37 กับ 39 สังเกตเลยเขาจะให้เน้นเป็นพิเศษนั่นก็คือเลข 37 เนื่องจากว่าเลข 3 ตัวเนี่ยลงท้ายด้วย 37 ทั้งหมด 6 หางกันเลยทีเดียวนะเน้นๆ 37 รอง 39 นั่นเองสำหรับเลขของแอดมิสเตอร์บอลชุดเต็มก็คือตามนี้เลยนะคะมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับวันนี้ 1 กันยายนว่าเลขของแอดมิสเตอร์บอลเนี่ยจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะและมาดูกันที่เลขของแอดรัชนกกันบ้างดีกว่าสำหรับงวดนี้ 1 กันยายนแอดรัชนกให้มา 3 ตัวมี 418 416 เน้นๆหางเดียว 418 ส่วน 2 ตัวก็คือ 18 และเลข 16 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 18 และ 16 สำหรับงวดนี้ 1 กันยายนนะคะรวมไปถึงเลขของคนทำนางวดที่แล้วให้ 583 มาก็เข้า 583 และสำหรับงวดใหม่ให้มามี 529 592 539 และ 593 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 529 592 539 และ 593 นั่นเอง 2 ตัวให้เน้น 29มาลุ้นกันว่าจะเข้า 3 ตัวเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะรวมไปถึงใบนี้เป็นเลขใบฟ้าเมื่อวานแอดมินนำมาฝากแล้วนำมาเน้นย้ำให้อีกทีหนึ่งสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะงวดที่แล้วให้ 583 2 ตัว 83สำหรับงวดนี้ให้มา 2 ตัวเน้นๆเม็ดเดียว 52 รอง 53 กับ 39 ส่วนเลข 3 ตัวจะมี 752 653 และ 739 นั่นเองนะมาลุ้นไปด้วยกันจะเข้า 3 ตัวอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะรวมไปถึงเลขของแอดเงินล้านสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยเลขของแอดเงินล้านก็เข้าเช่นเดียวกันนะคะทุกคนแอดเงินล้านให้ 38 มาเข้าบนฟ้า 83 ออกเป็นตัวกลับนั่นเองและสำหรับ 1 กันยายนแอดเงินล้านให้มาหางเดียวแขนๆเลยสำหรับงวดนี้นั่นก็คือเลข 93 นั่นเองมาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับงวดนี้ 1 กันยายนนะคะส่วนเลขมหาเฮงนั้นงวดนี้ 1 กันยายนให้ 2 หางมาด้วยกันนั่นก็คือเลข 35 และ 92 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 35 และ 92 นั่นเองสำหรับเลขมหาเฮงงวดนี้ 1 กันยายนนะคะทุกคนมาดูการที่เลขของคุณหญิงงามใจกันบ้างดีกว่าสำหรับงวดที่ผ่านมาคุณหญิงให้ 538 2 ตัวเม็ดเดียวให้เน้นๆ 38 ก็ถือว่าเข้า 3 ตัวและ 2 ตัวเลยสำหรับงวดที่ผ่านมาและ 1 กันยายนเลขของคุณหญิงให้มาใบแรกก็คือใบให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่นั่นก็คือ 972 นั่นเองแอดมินไม่ได้นำมาฝากเป็นเลขดังมากนะคะสำหรับ 972 และสำหรับใบนี้ก็คือเป็นเลขจากคุณหญิงงามใจเช่นเดียวกันให้ 3 ตัวเม็ดเดียวเลยนั่นก็คือเลข 94 2 ตัวเม็ดเดียวเน้นๆนั่นก็คือเลข 94 นั่นเองนะคะ 2 ตัวชุดเต็มจะมี 94 97 และ 74 นั่นเอง ซึ่งเลข 94 49 นี้ก็ถือว่าตรงกันเลยกับเลขของแอดสั่งคนขี้ตั๋วแล้วก็ตรงกันเลยกับเลขของลอตเตอรี่ซันนั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้นะคะทีนี้มาดูกันที่ใบนี้ลอตเตอรี่ซันนะคะทุกคนสำหรับใบลอตเตอรี่ซันงวดที่แล้วเนี่ยเขาก็ให้ 83 มาเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็เข้าจริงๆบนฟ้าออก 83 และสำหรับงวดใหม่ 1 กันยายนลอตเตอรี่ซันให้มา 3 ตัวมี 472 และ 674 นั่นเองส่วน 2 ตัวให้มาจะมีเลข 94 กับ 92 อีกครั้งนะคะ 94 และ 92 3 ตัวก็คือ 472 และ 674 สำหรับเลขของลอตเตอรี่ซันงวดนี้มาลุ้นกันว่าเลขของลอตเตอรี่ซันเนี่ยจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของนุกนำโชคนะสำหรับงวดที่ผ่านมาให้3ตัว358 2ตัวให้38มาเข้า3ตัวและ2ตัวเลยสำหรับงวด16สิงหาคมนะคะและสำหรับงวดใหม่1กันยายนนกนำโชคให้มา2ตัวจะมี18 86 16 3ตัวเน้นๆหางเดียวนั่นก็คือเลข816นั่นเองนะซึ่งก็ถือว่า618 816 นี้รวมไปถึง2ตัว18 16 นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดรัชนกแอดรัชนกก็ให้418 416 มาเช่นเดียวกันนะคะทุกคนมี2ตัว16 18 ที่ตรงกันเลยกับเลขของนกนำโชคนะคะมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้นะคะและทีนี้มาดูกันที่ชุดเน้นชุดตัดของน้าอ้วนสำหรับงวดที่ผ่านมา16 สิงหาคมน้าอ้วนให้3883มาก็ถือว่าเข้าและสำหรับงวดใหม่1กันยายนน้าอ้วนให้716 2ตัว1661และ427 2ตัว27 72นั่นเองมาลุ้นกันว่าเลขของน้าอ้วนจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะจากนั้นมาดูกันที่เลขปิงปองของเจอามี่นะคะทุกคนเลขปิงปองของเจอามี่งวดที่ผ่านมาเข้า583ตรงๆเลยนะและสำหรับงวดใหม่เลขปิงปองงวดนี้1กันยายน379 739 937นะคะมาลุ้นกัน1กันยายนว่าเลขปิงปองของเจอามี่เนี่ยจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมรวมไปถึงเลขฝันก็เช่นเดียวกันนะคะ3หาง16 39และ34นั่นเองส่วนสำหรับเลขทูบก็คือ692นั่นเอง2ตัวก็คือ29 26 69ฝันโค้งสุดท้ายเม็ดเดียว52นั่นเองรวมไปถึงใบสรุปงวดนี้นะคะ1กันยายนนะคะแอดมินลงไว้ตั้งแต่วันที่25แล้วใบสรุป6หางเหมือนเดิมเลยนะคะจะมี18 16 37 39 29และ79นั่นเองอีกครั้งนะคะ18 16 37 39 29และเลข79นั่นเองมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้1กันยายนนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยๆ รับทรัพย์ไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะ แอดมินเอาใจช่วยเสมอนะคะ หายใจรัวๆเข้าไว้ กลัวช็อกพรุ่งนี้หัวซ่านนะคะอ่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องไปต่อด้านดีเสมอนะคะ คิดให้น้อยสนุกให้มาก หลังจากประกาศผลสอบแล้วนะคะแอดมินอาจจะหยุด 2 วันถึง 3 วันเหมือนเดิมเลยนะคะ และอาจจะเปิดเทอมวันที่ 4 ถึง 5 กันยายนนะคะ แล้วพบกันในสถานีต่อไปนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ขอให้ท่านร่ำรวยกันทั่วหน้า ขอให้มาดั่งตัวที่ใจหวัง ขอให้เงินไหลมาเต็มกำลัง ขอให้ปังมีแต่สุขพ้นทุกข์เถินสาธุค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมั่นหมาน สุขขู่สุขคนเด้อค่ะเด้อ
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.